สวัสดีค่ะพบแล้วนะคะ กับมุ้ยทางช่องบ้านสวนนิภาพรนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องนี่ มาปลูกมะระนะคะ เป็นมะระลูกเล็กๆนะคะมะระขี้นกลูกเล็กๆนะคะนี่เห็นไหม อันนี้หลังจากที่เรา เอาเมล็ดมันมาแล้วมันจะสุกออกสีแดงๆนะคะ อันนี้เราจะมาปลูกนะคะ ก็คือมุ้ยจะปลูกไปในแนวนี้ เพราะว่าตรงนี้มันว่าง แล้วก็จะทำเป็นซุ้มถ้าเกิดว่าเป็นนะคะ <laughs> มุ้ยจะปลูกในแนวนี้ไปนะคะนี่ เดี๋ยวมาดูวิธีการปลูก เพราะว่ามุ้ยจะใส่หลุมแค่2ค่ะ2 เมตรถึง3 เมตรนะคะ จะใส่ไว้เลยนะคะ ปลูกไว้เลยค่ะ เผื่อมันโตขึ้น อันนี้ลงแล้วนะคะมะระขี้นกนะคะ มะระลูกเล็กๆนะคะ หมากพักไซน่ะนะเขาเอิ่นเรียว บ่อีพอหมากพักไซภาษากลางเขาเอิ่นอหย่าง มะระคือกันเนาะอันนึงกับอันหน่อยอันนึงอันใหญ่เนาะเออ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาปลูกกันค่ะ
เปียกเปียกพอดี
สร้างหยาองค์เจ้าได้บุ
เพราะว่าบ่ให้เกิน3ใน หัวไผสิ
มันโล
เจ็บใน
ได้สับมันโลเนาะ
นี่ ยังบ่ทันได้เอาตัวนี้มาใส่
อิหยัง
ในบักเขียบนี่ มันทันเอามาเหน็บใส่
เอามันเหน็บได้จังหน่อยข่อยเอาอันไหนในอันนั้น นี่เสร็จแล้วนะคะ บล็อกนี้เราจะปลูกมะระนะคะ เป็นบล็อกนี้ยาวถึงนี่ บล็อกนี้เป็นมะระนะคะ เรียบร้อยแล้วมะระที่เราปลูกไว้ ลงดินแล้ว ต้นไม้ที่โตเร็วที่สุดคือต้นไม้ที่ปลูกวันนี้นะคะ ปลูกมาเลยค่ะอยากกินอะไรปลูกลงปลูกลงเลย นะคะ เสร็จแล้วเช้านี้ในการปลูกมะระนะคะนี่ เป็นมะระลูกเล็กๆนะคะ นี่นะคะจากบล็อกนี้ไปถึงนี่เสานี้นะคะนี่เสานี้ นี่เสานี้ ก็คือมุ้ยจะปลูกมะระเรียบร้อยแล้ว ปลูกมะระ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามหรืออยากจะให้คำแนะนำอะไรมุ้ยนะคะฝาก คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะแล้วมุ้ยจะมาตอบคำถามแล้วก็หาข้อมูลมาให้พี่ๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะบ๊ายบาย นี่ เราปลูกเสร็จแล้วนะคะมะระ นะคะ มะระเสร็จแล้ว